น้องอาบน้ำลูก เฮ้ย น้องอาบน้ำครับหมูไม่เอาลูกไม่เลียน้องนะ น้องน่ารักไหมลูก น้องหนูน่ารักไหมคะ น้องน่ารักจังเลย ฮะ อึบ ให้น้องขึ้นไปอึบน้องขึ้นน้องขึ้นครับอึบเอาขึ้นไปได้ลูก เอาน้องไม่ขึ้นนะ อึบ เอาขึ้นไปได้ลูกไป ไปอึบอึบ good girl น้องขึ้นแล้ว เก่งจังเลย พี่โคโค่แล้วน้องหนูอีกอะ ฮะเอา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  น้องหนูอะ ฮะ เป้าน้องเหรอ พี่โคโค่ น้องอะ น้อง ไหนน้องอะ ฮะ ไม่ดูน้องแล้ววะ